Hi, welcome to my channel. This is the morning workout for your flat belly and productive day. And if you like it, hit the like button and subscribe to stay up to date. ยินดีต้อนรับสู่ Yokartta Channel ค่ะทุกคน เรามาออกกำลังกายยามเช้าเพื่อหน้าท้องที่เป็นราบและก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานกันนะคะ มาเริ่มยืดเส้นที่ท่า Cat and Cow กันค่ะ หายใจเข้าเชิดอกขึ้น หายใจออกกดสะบักลงค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ ต่อไปจะเป็นท่า up dog แล้วก็ child pose ค่ะ จริงๆ ปกติแล้วการยืดเส้นเนี่ยหยกจะตื่นมาแล้วก็ทำบนที่นอนเลยล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าทำบนเสื่อโยคะแล้วก็พื้นเรียบๆจะดีกว่านะคะ อันนี้เป็นวิธียืดเส้นในแบบฉบับของหยกเองนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจฝึกโยคะเนี่ยหยกแนะนำให้ติดตาม Sun Moon Yoga Channel ค่ะ This is how I do stretching. But if you're interested in yoga, here is Sun Moon Yoga Channel. Check it out. ต่อไปจะเป็นการเปิดเชิงกรานแล้วก็ยืดเส้นขาด้านในกันค่ะ Now let's stretch your inner thighs. หลังจากนั้นเหยียดขาตรงโน้มตัวลงแล้วแตะปลายเท้าค่ะ Next, stretch out your legs and try to reach your feet. ยืนขึ้นยกมือขึ้นหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกก้มลงแตะปลายเท้าค่ะ Breathe in and touch the sky. Breathe out and touch your feet. Next, roll your shoulder blades and pull it towards each other. หมุนไหล่ค่ะ ยกไหล่ขึ้น ดึงสะบักไปด้านหลังแล้วปล่อยลงมาค่ะ ท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อหลังไม่ยึดแล้วก็ดูอกผายไหล่ผึ่งด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นท่า Half Moon Pose ค่ะ ชูมือขึ้น หายใจเข้า โน้มตัวไปด้านซ้ายหายใจออก กลับมาตัวตรงหายใจเข้า และโน้มตัวไปข้างขวาหายใจออกค่ะ ทำซ้ำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ Breathe in and breathe out. Breathe in, breathe out and bend to the side. Repeat it five times. ต่อไปโน้มตัวไปหน้าหลังค่ะ Bend your body to the front and back.
พอครบแล้วนะคะ ลูบท้องจากบนลงล่างค่ะ Rub your belly because it loves you so much. You can do the whole thing again four to five reps to reduce your waist size. ท่านี้สามารถลดรอบเอวได้จริงค่ะ Next is open arm twist with flipping your hands. มาหมุนตัวพร้อมกับพลิกมือข้างหนึ่งหงายข้างหนึ่งคว่ำกันนะคะ เอี้ยวตัว หมุนกลับมา พลิกมือ เอี้ยวอีกรอบ หมุนกลับมา พลิกมือ เอี้ยวไปด้านข้าง หมุนกลับมา พลิกมือ เอี้ยวไปอีกข้างหนึ่ง ทำประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ท่านี้ดีต่อกล้ามเนื้อท้องส่วนข้าง กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง แล้วก็ยังดีต่อสมองทั้งซีกซ้ายและขวาด้วยค่ะ This is not only good for your oblique, your lower back, but also both sides of your brain. Ten seconds. Next, front kick and bicycle crunch. Kick to the front and touch your toes. Then squeeze your abs. ท่านี้ให้โฟกัสที่ท้องนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อท้องและบีบเข้ามาค่ะ เราจะทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของแต่ละบุคคลค่ะ ท่านี้นะคะช่วยปั้นร่อง สิบเอ็ด ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ท่าต่อไปเป็น knee lift crunch นะคะ Next, knee lift crunch. Lift your knee to the side to touch your elbow and squeeze your side abs. Don't forget to breathe.
สาม สอง หนึ่ง พักแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นท่า standing bicycle crunch ค่ะ Next, standing bicycle crunch. Squeeze your abs, suck it real hard. This is really good for your lower abs and side abs. โฟกัสที่กล้ามเนื้อท้องส่วนล่างและข้างนะคะ Three, two, one, rest. Next, lunge and front kick punch. Bring one of your leg to the back, put your weight on your heel, and then kick and punch at the same time. ก้าวเท้าไปข้างหลังข้างหนึ่งทิ้งน้ำหนักลงบนส้นเท้า จากนั้นต่อยและเตะไปข้างหน้าพร้อมกันค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ทิ้งน้ำหนักลงบนส้นเท้าค่ะ Again, put your weight on your heel, not your toes. ครบ สามสิบ วิแล้วเปลี่ยนข้างค่ะ Onto the other leg. เอ๊ะสายรองเท้าหลุด เขินเลย ต่อไปยกขาไปด้านข้างค่ะ Next, side leg lift. Lift your leg to the side and focusing on your core. ตัวนิ่งๆเข้าไว้ค่ะ เปลี่ยนขาอีกข้างหนึ่งค่ะ Onto the other leg.
ขออีกสองที ฮึบ ฮึบ พักได้ค่ะ ต่อไปเป็น reach out and crunch ค่ะ Next, reach out and crunch. Lift one leg to the back, reach your hand out to stay balanced, and then crunch. ทำข้างละ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ โฟกัสที่ core muscle หรือกล้ามเนื้อส่วนกลางค่ะ ต่อไปเป็น side kick ค่ะ ท่านี้ดีต่อกล้ามเนื้อขาส่วนในนะคะ Next, side kick. Yeah! อีกสิบวิค่ะ ต่อไปเป็นท่า jump twist ค่ะ Next, jump and twist. ท่านี้แถมให้นะคะ ถ้าไม่อยากกระโดดก็ใช้วิธีก้าวขาหรือว่าพักก่อนก็ได้ค่ะ This one is just an extra move. If you don't want to jump, you can take a rest. ต่อไปเราจะเริ่มโฟกัสที่ส่วนบนมากขึ้นแล้วนะคะ For the next part, we're gonna focus on the top of the body, starting with side bend. Breathe in and put your hand on your neck. Breathe out and bend to the side.
Then come back again. Breathe in and breathe out. หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกแล้วเอี้ยวตัวนะคะ One more. ขออีกรอบนึงค่ะ ท่าต่อไปดึงแขนขึ้นแล้วค้างไว้ค่ะ ทำทั้งสองข้างนะคะ Next, stretch your arm. ต่อไปวาดมือขึ้นทีละข้างแล้วนับ หนึ่งถึงสิบ ครั้งไว้ค่ะ Next, draw your arms in big circles and then hold it for ten seconds. When you bring your arms down, you're gonna feel a little numb on your fingers. Relax นิดนึงค่ะ ท่าสุดท้ายเป็นท่าหมุนไหล่นะคะ ใช้กล้ามเนื้ออกยกไหล่ขึ้น ดึงสะบักมาด้านหลัง และค่อยๆปล่อยลงค่ะ Next, shoulder roll. Use your chest muscle to pull the shoulder up, and then use your shoulder blades to pull it back and rest. Do it twenty to thirty reps. That's all for today, guys. Well done. Stretch your neck a little bit. ยืดเส้นคอต่ออีกหน่อยนะคะ เก่งมากค่ะทุกคน เสร็จแล้วอย่าลืมดื่มน้ำและก็ทานมื้อเช้าด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ กด subscribe Yokartta Channel เพื่อติดตามคลิปออกกำลังกายและอาหารคลีนกันค่ะ Hope that everyone like it. Hit the like button, leave a comment below, and subscribe for the next workout videos and healthy snack recipes. ปกติแล้วถ้าหยกมีเวลาเนี่ยหยกก็จะทานมื้อเช้านะคะ แต่ถ้าอย่างวันนี้เนี่ยหยกรีบจริงๆหยกก็จะทานเป็น Willowy โปรตีนไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่โปรตีน แต่ว่ามีครบห้าหมู่เลย เหมาะสำหรับวัยทำงานแล้วก็คนออกกำลังกายคนที่อยากคลีนมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจ Willowy Protein นะคะ ไปที่ willowyco dot com หรือ Facebook Fanpage Willowy Protein ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Save Subscribe YokarttaFit Channel และใช้ Hashtag YokarttaFit ค่ะ Thanks for watching. Bye!